ครับเรากำลังจะออกไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันนะฮะ ก็เป็นแผนที่วางไว้หลวมๆตอนแรกก็จะดูว่าฝนมันตกแค่ไหน ก็ตอนนี้ฝนตกหยุดไปแล้วแต่ว่าฟ้าครึมๆก็น่าจะเจอ ฝนทั้งวันแหละแต่เขาบอกฝนตกหนักแต่แปดโมงถึงสิบโมงเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วก็ดูว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเที่ยวอะไรที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กันบ้างนะครับ
ก็
ฮะ สภาพเช้านี้ก็ยังฝนปรอยๆอยู่นะ ร้านที่เล็งไว้วันนี้เป็นร้านที่ชื่อว่าเบคเบเกอร์เฮาส์ใช่ไหม
เบคเฮาส์มั้งเบคเฮาส์
ประมาณนั้นนะ Bakehouse เอก็เดี๋ยวเป็นร้านพวกเบเกอรี่
อืม
นะฮะลองดูกันบ้าง เพราะเบเกอรี่ฮ่องกงเนี่ยอร่อย ร้านที่เราจะมานะครับอยู่บน Johnston Road นะ แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ให้หันซ้ายเนี่ยเขาจะเข้านี่เรียกว่าไทยวง Street East นะครับผม อ่าแล้วก็เดินใช่แล้วก็เดินไป
เข้าซอยนี้
ตรงเข้าไป Bakehouse เป็นร้านเบเกอรี่ที่ก่อตั้งโดยเชฟชาวสวิตเซอร์แลนด์เกโกรมิโชที่ฝึกฝนศิลปะการทำขนมมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยเขาต้องการยกระดับร้านเบเกอรี่ของฮ่องกงให้สูงขึ้น จึงได้เริ่มก่อตั้งธุรกิจเบเกอรี่ขายส่งขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่ ห้า ปีต่อมาจะมาก่อตั้งร้านสาขาแรกที่ WanChai ขนมที่มีชื่อเสียงมากของร้าน Bakehouse ก็คือทาร์ตไข่ที่มีการใช้แป้ง sourdough อันเป็นเอกลักษณ์ โดยที่แป้งเนื้อชั้นนอกเนี่ยจะกรอบไปจนถึงเนื้อชั้นในที่เป็นคัสตาร์ดไข่ มีรสนุ่มนวลหวานมันกำลังดี แตกต่างจากทาร์ตไข่ของร้านอื่นๆ เมนูที่เราสั่งกันมากินก็คือทาร์ตไข่ พายเนื้อ และโทสต์ไข่ใส่พริก ที่อร่อยไม่แพ้กันสักเมนู แถมแต่ละอย่างเนี่ยมาแบบชิ้นใหญ่ๆตามสไตล์ฮ่องกง แอบ ของที่สั่งมาแล้วครับทาร์ตไข่ ซึ่งเป็นอาหารชื่อดังของที่นี่ เป็น บอกว่าต้องมาลองทาร์ตไข่ร้านนี้ถือว่าติดอันดับของฮ่องกงครับ ต่อคิวซื้อกัน อันนี้เป็นพายเนื้อนะครับผม นี่ ขอดูหน่อย น่ากินมากครับผม เป็นเช่นใด เดี๋ยวผมต้องลองสักหน่อยแล้วครับ เนี่ยคือของโปรดผมเลยพายเนื้อ อืมไส้คล้ายๆแบบพวกโคโรเกตเนื้อ แต่ว่าอันนี้ไม่แห้งเลย
อร่อยอร่อย
โอเค อร่อยหมดทุกอย่างวันนี้ เดี๋ยวผมกินกันต่อครับ Thank you. Bye bye. ของเขาอร่อย
นี่ไงถ้า take away ต้องไปช่องนี้
เนี่ยเออของ take away ที่เขาทำเออน่ากินมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนลีตุงสตรีทนะครับแผนตอนแรกเนี่ยเราจะมากันตอนกลางคืนนะ แต่ตอนนี้ฝนตกหนักครับผม กินข้าวกันเสร็จนะเราก็เลย เอ่อหลบฝนกันนิดนึงปรากฏพอเข้ามาตรงนี้ก็เอ่อฝนมันก็ซาซาพอดีฮะ แล้วก็มาเจอนี่ร้านยอดฮิตของคนไทยตอนนี้ครับ Pop Mart จะเป็นร้านเล็กๆนะฮะ
Pop Mart
ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ที่เนี่ยไม่ได้มีคิวนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเล่นๆกันสักหน่อยว่ามีอะไร เราก็ลองเข้าวงการกล่องสุ่มกับเขาดูนี่นี่นี่
นี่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 โคคาโคล่า
อันนี้ Molly ใช่ไหม Mega Size Molly ซึ่งตรงนี้ถ้าแบบคนเล่นเนี่ยน่าจะชอบ
โคลา นี่ มีภาษาไทยโคลา
นะฮะ วันฝนตกแบบนี้ไม่มีใครมาแย่งเราซื้อแน่นอนครับ PopMart เป็นบริษัทของเล่นจากประเทศจีน ที่ขายของเล่นของสะสมแบบ Designer Toys โดยมักจะผลิตออกมาขายในรูปแบบกล่องสุ่ม ตัวบริษัทก่อตั้งในปี สองพันสิบ และค่อยเติบโตจากหน้าร้านเล็กๆ จนตอนนี้มีถึง สองร้อยแปดสิบแปด สาขาในประเทศจีน รวมถึงมีการจำหน่ายทางออนไลน์ด้วย ต่อมาได้มีการขยายสาขาออกมายังต่างประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ประเทศแถบยุโรป รวมถึงประเทศไทย ด้วยราคาของที่ไม่แพง และรูปแบบที่น่ารัก จึงทำให้สินค้าของเล่นจาก PopMart นั้นเป็นที่นิยมไปทั่วโลก คาแรคเตอร์ที่เป็นที่นิยมมากๆก็คือ Molly เด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่มีดวงตากลมโต มีปากยื่น บุคลิกดูเรียบร้อยน่ารัก ดีไซน์โดยเคนนี่วอง ศิลปินชาวฮ่องกง ที่ตอนนี้มีการ collab กับคาแรคเตอร์อื่นๆ รวมถึงมีชุดที่เป็นดีไซน์ของตัวเองออกมามากมาย อีกตัวหนึ่งที่คนนิยมกันก็คือ Labubu คาแรคเตอร์สัตว์ประหลาดตัวเล็กที่มีหูแหลมสูงและมีฟันหยัก เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดจากนิยายพื้นบ้านนอร์ดิก ที่ศิลปินกาซิงลุงสร้างขึ้นมา one sixty-two โอเค Thank you
Thank you.
โอเคฮะ เข้าวงการกล่องสุ่มเอาเป็น Molly กับ นี่มา Molly กับ Labubu มาอย่างละตัวนะครับไปจากลีตุงครับ ตอนนี้เราเดินมาดูไปรษณีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในฮ่องกงใช่ไหมฮะ เป็นอาคารเก่าแก่ที่เขาอนุรักษ์ไว้นะฮะ อยู่ข้างหน้านี่เอง มาถึงแล้วครับนี่ ตรงนี้คือ Queen Road East นะ แล้วนี่คือนะฮะไปรษณีย์ที่เก่าแก่นะครับผม เปลี่ยนแผนครับ เอาวันสายมูขึ้นมาวันนี้เราจะไป ย่าน RepulseBay เจ้าแม่กวนอิมเราปิดซ่อมนะ เพราะว่าโดนผลกระทบจากพายุ ระหว่างทางกลับฮะหนิงเจอร้านขายเสื้อกันฝนแล้วบอกรู้สึกมันสวยดีก็เลยจะว่าจะซื้อกลับ
น่าสีนี้หรือสีชมพู เอาสีไหน
ไปใช้ซะหน่อย
อันนี้หรืออันนี้
ขาว เอาขาวดีกว่า
ร่มเบาดิ
อ่า
等等，唔好意思啊，哥哥啊。
มีไหมเอ่ย
เอ็กซ์ แอล
มีสีอื่น
เอ็กซ์ แอลไว้
X
ไว้
啊，X L no white
ไว้ ไว้
yellow
โนไว้
ไว้
冇啦，last one no
มีอันเดียวหรือเอา
เอาไง
อันนี้
more，last one no more，only one last one
อ่าดิดิ
อ่ะ
定 no yes 啊？你要講英文啊，大佬，我唔知你要定唔要啊，大佬。
ตอนนี้หนิงซื้อ
要講 English 啊，要。
นะอันนี้ลมเท่าไหร่
你有埋個袋啊，哥哥，俾埋個袋你，嗰嗰套嘢俾晒你噶。可以接翻去先。等等，哥哥好快啊！對手啊，冇計啊。
ตอนนี้หนิงซื้อ เสื้อกันฝนนะครับ เก้าสิบห้า เหรียญฮ่องกงนะก็ประมาณเกือบเกือบห้าร้อย บาท สี่ร้อยกว่าบาทครับ ครับวันนี้เราไป PopMart มาฮะ อ่า ก็
สาขา
สาขาตรง WanChai เนี่ย
อ่า
ถนน
ใกล้โรงแรมเลย
ถนนใกล้โรงแรมของเรา เอาเป็น Labubu อันนึง อ่ะ เธอโชว์ก่อน
เออ BabyMolly
แล้วก็อันนี้เอามอส Hidden Monster นะครับ แต่ว่าเป็นตัว Labubu เดี๋ยวเรามาแกะกันว่า
เป็นกล่องสุ่มนะ
เออกล่องสุ่มเราได้อะไรกันบ้าง อ่ะ เธอให้หนิงแกะก่อนเลย
ต่างคนต่างแกะ
อ่ะอยากได้ตัวไหนก่อนดีกว่า
หนูอยากได้ตัวตัวนี้
ตัวที่เป็นนี่ หนิงยังได้ตัวบองเพชร
อ่า
ผมไม่อยากได้ตัวที่เป็นโคมไฟ
ตัวที่รับรอง เดี๋ยวเราแทรกก็ได้
เดี๋ยวโคมไฟนี่
Molly หนูอยากได้ตัว ตัว เค นี่
อืมนามนามสกุลเราอะ
เพราะว่า เอ็น เค เคด้วย
เอ็นเค เค ด้วย อ่ะ มาแกะกันนี่ซองเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย สเกลเจอร์
เราต้องไปทาสีไหม
นี่เป็นสเกลเจอร์ Molly ครับ
หรือเป็นสีนี้อยู่แล้วอ่ะ
มันเป็นสีนี้อยู่แล้ว
แหม
ยังไม่ใช่ตัวที่อยากได้เท่าไหร่
อืมตัวนี้ต้องได้ตัวที่น่ารักแน่เลยเพราะหนูแกะ
น่ารักดี อ่ะ ได้อ่ะ ลองแกะดู
จึง
ได้อะไรมา
อันนี้ตั้งตั้งตรงนี้ ปิ้วนี่ได้ตัวนี้
อืม
เห็นไหมนะไปใกล้กันเอาไว้ใกล้ๆกัน
น่าจะเห็นอยู่ เห็นอยู่แหละ เออ ตัวละแปดสิบเอ็ดเหรียญ
แปดสิบเอ็ด เหรียญฮ่องกง
ฮ่องกง ก็สี่ร้อยกว่าบาทละ
อืม
ภารกิจเช้านี้หลังจากที่ไม่ไปดิสนีย์
เฮ้ย
ก็ไปสุ่มของกันมาครับ
อืม เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวดูว่าจะไป RepulseBay ละ
อ่าไปมู
นะ เพราะว่าตอนนี้ฝน หยุดแล้ว น่าจะยังมืดๆอยู่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรานั่งรถ รถบัสไปได้เลยนะครับ อันเดี๋ยวเก็บของที่ห้องสักพักนึงเดี๋ยวไป
เดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพนิ่ง
เที่ยวกันต่อแล้วครับ
ไป
นะ
บ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่วัด
อืม ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป Repulse Bay กันนะฮะ เรามาขึ้นรถบัสที่นี่ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า Immigration Tower นะฮะ อ่ะ ตอนนี้รถบอกว่าอีกหนึ่งนาทีนะฮะ เนี่ยกำลังมาละ สองหกศูนย์ Stanley Village นะครับ ขอนั่งไปแปดป้ายเขาบอก ก็จะถึง RepulseBay ประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองนะ เป็นรถบัสสองชั้นนะ ก็ก็บอกแปดป้ายถึง RepulseBay
เมื่อกี้ก็ไปถามตำรวจมา
ใช่
ว่าจุดขึ้นรถบัสอยู่ที่ไหน
ซึ่งตำรวจก็ไม่รู้
ตำรวจก็ search Google ให้ เรา
search Google เอาเหมือนกัน คือเรา search Google มาแล้วว่าอยู่ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าป้ายรถบัสอยู่ไหน จะแค่ถามว่าป้ายรถบัส
เออให้ดูวิวนะ
เออเออเนี่ยตึกฮ่องกงนะคือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเขามากๆเลยคือตึกสูงระฟ้าทั้งเมือง มาถึงป้าย RepulseBay แล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะลงไปที่น่าจะเป็นชายหาดนะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจะเป็นวัด
ลงตรงนี้
ไปวันนี้เราอยู่ที่ RepulseBay แล้วครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะหน่อยนะฮะ ปกติที่เนี่ยน้ำทะเลจะใสมากเลยนะ แต่วันนี้พอฝนตกอะฮะ ก็จะขุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ถึงกับดำนะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการห้ามลงเล่นน้ำทะเลอะไรกัน ก็ใครอยากลงเล่นน้ำเนี่ยก็ยังมาเล่นกันได้นะครับ เขาจะมีคนคอยดูแลความปลอดภัยอยู่นะฮะ เป็นจุดหนึ่งที่คนฮ่องกงอ่ะชอบนิยมมาพักผ่อนกันในวันหยุดด้วยนะครับ
วิวภูเขานี่สวยมากเลยอ่ะ
เออ อันนี้จะเห็นว่าภูเขาแบบว่า สูงนะ เขียวชอุ่มแล้วก็มันลอยขึ้นไปแบบมีเหนือเมฆเหนือเมฆเลยอ่ะ
อ่า อืม
เออ แบบเนี้ย คล้ายๆภาพวาดจีนนะฮะแล้วก็ที่แปลกเด่นหน่อยก็คือจะมีตึกสูงอ่ะลายล้อม
หลังฝนตกนะเออ อืม
รอบนี้เลย
เนี่ย
เออ จุดหมายของเราอยู่ทางแหลมทางด้านนู้นนะฮะ ซึ่งเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่เราตั้งใจจะมาขอพรกันนะครับไปที่ริมชายหาด RepulseBay เขาก็จะมีพวกร้านอาหารนะครับ เป็นสไตล์ตะวันตกอาจจะมีกึ่งผับกึ่งอะไรเงี้ยอยู่เต็มเลยนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนกันนะครับ คาเฟ่เก๋ๆชิคชิค cool cool อะไรก็มี โอเค เดินมาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ วัดเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ตอนนี้ผู้คนก็ยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะขอพรกันดีกว่านะครับ วัดเจ้าแม่กวนอิม ริมอ่าว RepulseBay TinHua เป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวฮ่องกงและชาวต่างชาตินิยมมาขอพรกันมากมาย เพราะขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และสามารถขอพรได้ทุกเรื่อง หากต้องการขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สมปรารถนานั้น ก็ให้ตั้งจิตขอกับองค์เจ้าแม่กวนอิมได้เลย หากจะขอเรื่องโชคลาภก็ขอได้กับรูปปั้นเทพเจ้าไฉสิงเอี้ย ส่วนถ้าใครต้องการมาขอลูกก็ให้ขอกับพระสังกัจจายโพธิสัตว์ โดยให้เอามือไปลูบที่พุงของท่าน และลูบหัวรูปปั้นเด็กชายหรือเด็กหญิงตามแต่จะอธิษฐาน สะพานสีแดงที่ตั้งอยู่บนริมหาด คนจีนเชื่อกันว่าหากเดินข้ามสะพานนี้ เราจะมีอายุยืนขึ้นอีก สาม วันบนสวรรค์ ซึ่งเท่ากับ สาม ปีบนโลกมนุษย์ โดยให้ก้าวเท้าซ้ายเดินขึ้นสะพาน เดินข้ามไปยังอีกฝั่ง และห้ามเดินย้อนสะพานกลับมาทางเดิมโดยเด็ดขาด มาริ
เรื่องความรักใช่ไหม
Love and Matrimony ก็แสดงเรื่องความรักนะฮะด้ายแดงเนี่ยเป็นเรื่องของความรักของจีนกันเลย บรรยากาศของอ่าว RepulseBay นะครับ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะ
อุ้ย
นี่โอ้
<laughs> เน่เน่ เมื่อกี้ไปยืนแล้ว โดนน้ำกระเซ็นใส่
เรา เหมือนเราได้ตอบรับการตอบรับหลายอย่างนี่เปียกไปเลย วันนี้น้ำเอ่อคลื่นแรงมากแล้วก็แล้วมีเรายืนถ่ายอยู่ปรากฏน้ำเอ่อคลื่นกระทบฝั่งอ่ะ
เออ เนี่ย เนี่ยกระเซ็นมาจากตรงนี้กระเด็นมาถึงนี่
เออ กระเด็นมาถึงนี่เลย ฮะเต็มหัวเลย
หัวเปียกอะ
ก็สนุกดี นี่ตรงปากของปลา นะก็โยนให้เข้าก็ ใครโยนเข้าอธิษฐานอะไรก็จะสำเร็จผลนะครับ เรียกได้ว่าคือมาที่เดียวน่ะใครอยากขอพรเรื่องอะไรมีให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเดินออกจากวัดไปแล้วนะฮะก็คือมาจากสะพานนะแล้วก็มาวนรอบหนึ่งตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็อ่ะ หนิงเดินออกไปก่อนละก็มาตามกันได้นะครับใครอยากขอพรอะไรครับที่อ่าว RepulseBay ครับผม เดี๋ยวเราออกจากวัดนี้กันแล้วนะครับผมเพราะนี่เหมือนฟ้ามืดมาแล้วฮะเดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนที่ฝนจะตกอีกรอบดีกว่าฮะเผื่อเราจะไปอีกที่หนึ่งทันนะ ครับสวัสดีครับ <laughs> ไฮ จากวัดเจ้าแม่กวนอิม RepulseBay เรานั่งรถบัสมาลงที่ Admiralty เพื่อมาต่อรถใต้ดินไปยังย่านYauMatei เพราะวันนี้เราตั้งใจจะไปกินอาหารเย็นที่ร้านซีฟู้ดชื่อดัง WingFatSeafood แถว TempleStreet กัน ขึ้นจากสถานีYauMateiมาเดินมาไม่ไกลจะเจอวัดเจ้าแม่ทับทิม TinHua ที่นี่คนมักจะมาขอพรกันเรื่องการค้าขายและการทำธุรกิจ
เดินต่อมาจาก วัด TinHua นะครับผมจะเดินตรงไป
ร้าน WingFatSeafood ตั้งอยู่ในศูนย์อาหารกลางถนนวูซอง ที่นี่จะดังเรื่องอาหารทะเลที่สดใหม่และราคาไม่แพง เราสั่งมากินกัน สาม อย่างก็คือ กุ้งนึ่งกระเทียม ผัดผักเนื้อน้ำมันหอย และข้าวผัดไก่ ซึ่งก็อร่อยทุกอย่างเลยครับ แถมปริมาณเนี่ยให้มาแบบจุกๆ กินอิ่มแล้วต้องหาที่เดินย่อยกันยาวๆเลย
เห็นตึกเนี้ยนะครับ แล้วมันจะมีเหมือนเป็นตลาด ร้านอาหารเนี่ยตรงกลมอยู่ตรงกลางเนี่ย WingFatSeafood เนี่ยอยู่ที่นี่เรามาตอนประมาณห้าโมงนิดๆซึ่งเป็นเวลาแบบเพิ่งเปิดร้านเขาแนะนำว่าให้มาให้มาประมาณเนี้ยคนจะยังไม่แน่น
อืม เออพอเรามาถึงปุ๊บไม่กี่นาทีอะคนก็เต็มร้าน
เนี่ยคนมา คนก็เข้าร้านแล้วก็ต่อคิวกินกันละนะฮะ เดี๋ยวลองเดินสุดถนนแล้วกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะ
เมียวเมียว
มีแมวด้วยนะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนหนังแผ่นนั้นนะครับแล้วเป็นชอบหนังจีนนะนะ มันมีร้านชิงเหมยเล็กคอนะฮะอยู่ที่ TempleStreet นะครับเดินเดินผ่านมาฮะอยู่เดินมาจากร้านอาหารที่เรากินไม่ไกลนะฮะก็จะมีพวกหนังจงหนังจีนอะไรอยู่อยู่ด้วยเนี่ยผมได้ หนังโจซิงฉือ อะไรไปอยู่พอสมควรฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะว่าได้เรื่องอะไรไปบ้างนะครับลองแวะมากันดูได้ฮะว่าตอนนี้แผ่นหนังก็หายากขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ เนี่ยสุด TempleStreet นะก็จะเป็นพวกสตรีทฟู้ดแล้วเดี๋ยวเราเดินถ่ายให้ดูอีกหน่อยแล้วกันนะ เนี่ย ร้านพวกเป็ดตุ๋นเป็ดอะไรเงี้ยนะครับมีอยู่นะ ร้านอาหารอินเดีย นะครับ นี่คือสารพัดเลย นะฮะ TempleStreet อันนี้ก็คือเราเดินมาเรื่อยๆจน จะสุดถนนนะ เนี่ยพวกเนื้ออันนี้ร้านนี้เป็นร้านเนื้อผัดนะครับน่ากินมากเลย อันนี้ก็เป็นร้านติ่มซำนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นถนนสตรีทฟู้ดเลยนะตรงเนี้ย
อืม แต่ที่นี่ถนนเขาสะอาดนะนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยนะตรงนี้เป็นสีม่วงสวย
เออ
เฮ้ยมีปลาหมึกย่าง
เออ เดี๋ยว อันนี้บอกรสชาติไม่ได้นะเพราะว่าเราคงไม่ได้กินไม่ไหวแล้ว แต่ก็เดี๋ยวเราเดินมาสุดทางฮะ ส่วนใหญ่เป็นอาหารคาวนะมีอาหารหวานอยู่บ้างนะฮะ
มีพวกน้ำผลไม้ด้วย
เอา
จอแดน
เอาจอแดนโรสใช่ไหม
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลอง search จากตรงนี้ฮะเพราะมันน่าจะเป็นเส้นตรง
เนี่ยมีแต่ตึกอย่างนี้นะ
อาจจะไม่ได้กลับทางเก่าแล้วทางนี้อาจจะง่ายกว่า เพื่อไปYauMateiที่เราจะไปนะครับเดี๋ยวลอง search ว่า InsPoint ไปทางไหนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ
ใครที่มาฮ่องกงแล้วอยากช้อปปิ้งของเล่นของสะสมให้จบในที่เดียว แนะนำให้มาที่ตึก InsPoint ที่นี่จะเป็นตึกรวมร้านของเล่นที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ร้าน ซึ่งจะอยู่ที่ชั้น สอง และชั้น สาม ของตัวตึก วิธีเดินทางก็ให้มาลงที่สถานี เอ็ม ที อาร์ YauMatei ขึ้นทางออก D หรือ บี หนึ่ง ทางไหนก็ได้ ตึกจะอยู่ริมถนนนาธาน
ครับตึกนี้แหละครับที่จะเป็นศูนย์รวมของเล่นนะฮะเหมือนเมกาบาซ่าบ้านเรานะฮะเดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนไปดูกันนะครับ
ของที่นี่ก็มีขายทุกอย่างตั้งแต่เลโก้ กันพลา ของเล่น character จากการ์ตูนญี่ปุ่นและก็หนังฝรั่ง รวมถึงพวกตุ๊กตา กล่องสุ่ม art toy รถเหล็ก และก็อีกมากมายที่ต้องมาเดินดูกันเอง ก็ขอแนะนำว่าใครที่ต้องการหาของอะไร ก็ให้เผื่อเวลาไว้สัก สามถึงสี่ ชั่วโมง เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาจะกองของไว้รวมๆกัน และร้านที่นี่กว่าจะเปิดกันครบๆ ก็หลังบ่ายสามเป็นต้นไป ถ้าจะมาตอนที่ทุกร้านเปิดหมดแล้วก็ให้มาสักประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นจะดีที่สุด จะได้เดินยาวๆไปถึงช่วงหัวค่ำ เพราะร้านค้าในตึกนี้จะเริ่มปิดกันตอนประมาณ สามทุ่ม
อีกตึกหนึ่งนะครับที่เป็นศูนย์รวมร้านของเล่นนะฮะตึก SinoCentre นะให้สังเกตนะฮะเดินมาตามถนนอาคารนะเห็นป้ายสีน้ำตาลนะครับลุกฟุกจิวเวลรี่นะฮะตึกจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ให้เดินเข้าไปเลยนะฮะ หน้าตึกก็จะเห็นอยู่อย่างนี้นะครับผม อ่าโอเค แล้วก็จะขึ้นบันไดเลื่อนไปนะฮะตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายชั้นหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปดูกันแล้วกันนะครับ
ตึก SinoCentre เนี่ยเป็นตึกเก่าแก่ที่อยู่คู่กับวงการของเล่นฮ่องกงเนี่ยมายาวนาน สมัยก่อนใครมาฮ่องกงแล้วอยากซื้อของเล่นก็ต้องมาที่ตึกนี้แหละครับ ร้านค้าในตึกนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ InsPoint ครับ แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีของขายเฉพาะทางของตัวเองกันไปเลย อย่างร้านที่มี art toy ก็จะเป็น art toy ร้านกล่องสุ่ม หรือว่าจะเป็นร้านที่เป็นของเล่นหุ่นเหล็ก ร้านของเล่น character ก็จะแยกอย่างชัดเจนเลยครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ตามหาของอะไรเป็นพิเศษก็สามารถเดินไปเดินมาดูระหว่างสองตึกนี้ได้นะครับ เพราะว่าระยะทางเนี่ยไม่ได้ไกลกันมาก พวกของออกใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ราคาจะพอๆกันนะครับ เจอร้านไหนก่อนก็ซื้อได้เลย แต่ถ้าเป็นของที่สต็อกอยู่ในร้านเนี่ยและเป็นของที่เราอยากได้ อยากให้ลองเดินเทียบราคาดูก่อนนะครับ เพราะผมเห็นว่าบางชิ้นเนี่ยราคาแต่ละร้านเนี่ยต่างกันพอสมควรเลย และถ้าใครเป็นคอเกมเนี่ยที่ SinoCentre จะมีร้านขายเกมอยู่เยอะเลยครับ ก็จะมีอยู่แทบทุกชั้นเลย แต่จะมีเยอะหน่อยที่ชั้นใต้ดิน ส่วนใครที่อยากได้การ์ตูนฮ่องกงติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเนี่ยก็ให้ขึ้นไปดูที่ชั้นสามครับ จะมีร้านขายการ์ตูนอยู่ เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศร้านของเล่นของฮ่องกง ต้องบอกว่าแต่ละร้านเนี่ยแม้จะมีขนาดเล็ก แต่ของนั้นน่ะอัดแน่นเต็มร้านไปหมด บางร้านเนี่ยแทบจะไม่มีทางเดินเลย ใครมาเที่ยวฮ่องกงก็ลองแวะมาดูกันนะครับ
โอเคฮะเสร็จภารกิจวันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะฮะแล้วก็มากลับที่ใต้ดิน เอ็ม บี ที อาร์ YauMatei Station เนี่ยนะเดี๋ยวลงไปแล้วก็จะกลับ โรงแรมของเรากันนะครับ
กลับมาถึง WanChai เราก็แวะมาที่ถนนลีตังกันอีกครั้ง เพื่อมาดูบรรยากาศยามค่ำคืน ที่คนฮ่องกงจะออกมานั่งดื่มนั่งกิน chill out กัน ซึ่งตอนที่เรามาถึงเนี่ยก็มีร้านเริ่มทยอยปิดไปบ้างแล้ว เราก็เดินเก็บบรรยากาศกันสักพัก แล้วก็กลับโรงแรมกัน
ที่เห็นต่อแถวกันอยู่ตรงนี้ครับ คนแน่นร้านเลยนั่นคือ After You นะฮะ <laughs> นี่ มาถึงฮ่องกงใครอยากกินร้าน After You เนี่ยก็มาต่อแถวกินได้นี่อยู่ถนนลีตังสตรีทนะย่าน WanChai นะครับ น่าจะมีอาหารที่รสชาติคนฮ่องกงชื่นชอบนะดูสิเนี่ย
มีชั้นบนด้วยเห็นไหม
อ่า เนี่ย Thai milk tea ขึ้นชื่อเลยนะ สี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ แล้วก็นี่ Thai tea toast อ่า
อ่ะกลับมาถึงโรงแรมกันแล้วครับ ก็วันนี้ก็เรียกว่าเที่ยวสนุกทั้งวันนะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะฮะ อ่ะตอนที่เราไป TempleStreet มาเราแวะ มันจะมีร้านที่เป็นร้านขายหนังอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ผมก็เลยวันนี้โดนมา นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าเป็นหนังที่อยากเก็บสะสมไว้นะฮะ แล้วก็หาไม่ได้หรอกในเมืองไทย เพราะว่ามันเป็นหนังฮ่องกงครับอ่ะ เรื่องแรกครับผม อันนี้เป็นตระกูลหนังของโจซิงฉือนะ จะเป็นคนตัดคนภาคสองครับ กับคนตัดคนภาคสาม ผมหาเรื่องคนตัดเซียนไม่เจอนะฮะ อยากเก็บไว้ก็อันเนี้ยจริงๆเคยมี ดี วี ดี ภาษาไทยอยู่ แต่ชุดนี้มันเป็น Blu-ray ครับ น่าจะเป็นภาษากวางตุ้ง ก็ถือว่าเก็บสะสมมาด้วยกันเผื่อเอาไว้ดูภาพชัดๆได้นะฮะ สองเรื่องนี้สนุกมากนะ อ่าอันนี้ไปเจอติงลี่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับผม เรื่องต่อมาฮะโดนมาสี่เรื่องหนังโจซิงฉือเหมือนกัน อันนี้ สายไม่ลับครั้งครั้งฉิกนะฮะ
有任務俾你。係咩？
嬲到而家一槍打死你！
等咗十年，我就以為國家經已忘記咗我。
點會咧？就算一張廁紙、一條底褲，都有佢本身嘅用處噶嘛。你哋親你要記住，恐龍頭骨標誌住我哋國家嘅尊嚴，絕對不容許落喺外國人嘅手上。仲有金槍人嘅身份係極之神秘，而且心狠手辣。
今次我接受國家嘅任務，亦都係有備而嚟。
หนังล้อเลียนเกมบอลของโจซิงฉือครับ ถ้าใครเคยดูนี่แบบโคตรตลก อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ฮะ นะ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายครับ จริงๆอยากหาภาคสองด้วยแต่ว่าเจอภาคหนึ่งภาคเดียวนะฮะ ได้เดชคัมภีร์เทวดามาฮะนี่ที่แซมฮุยเล่นนะ หนังเรื่องนี้แบบเป็นต้นตำรับของหนังกำลังภายในยุคใหม่ของฮ่องกงเลยนะฮะ ก็นี่เอาไว้เก็บสะสมฮะ ได้มาสี่เรื่องราคาไม่แพงเอาไว้เก็บกันได้นะฮะ ไว้ใครมาฮ่องกงนะลองไปเดิน TempleStreet กันดูนะครับ ถ้าอยากได้หนังฮ่องกงเก่าๆนะที่ทำมานะจะเป็น Blu-ray หรือ remaster แล้วนะครับ ยังไงก็เอ้ยวันนี้มาอวดของเฉยๆฮะสำหรับแฟนๆหนังฮ่องกงเก่าๆนะครับ ได้มาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ในวันฝนตกกันแบบช่ำๆ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับ